สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์สามดาบ สามดาบคิงดาบนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะทำอะไรจะพูดอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ ระวังคำพูดระวังอารมณ์นะคะนะเขาเรียกว่าคำพูดของเรานะคะ อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับใครที่มีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ วันนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Moon คิดมากคิดเยอะคิดวกไปวนมาคิดกับปัญหาหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง บางคนมักจะเอาเรื่องเก่าๆมาขบมาคิดได้ด้วยนะคะ พักผ่อนน้อยหลับไม่ค่อยสนิทก็เรียกว่าตื่นเช้านอนดึกนะคะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะคะ The Death นะคะนะการงานวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังนะคะ บางคนการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะก็เรียกว่าจุดหักเหได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะสุขภาพช่วงนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล หมอนัดอยู่หรือเปล่า หรือบางคนอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าผ่าตัดก็ได้นะคะนะหรืออยู่ในช่วงของการกินยาทานยานะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่พักผ่อนน้อยนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุง โน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับความดันความคิดมากนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือใครที่ดูดบุหรี่นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เจ็บคอ มีเสมหะได้ด้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการป่วยของใคร หรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองนะคะ ก็ต้องระวังคำพูดนะคะ อารมณ์สิ่งต่างๆนะคะ มีโอกาสมีปากเสียงได้นะช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรจะพูดอะไร คิดก่อนที่จะพูดนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้โชคลาภ นะคะ ไม่โดดเด่นนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสามศูนย์แปด แปดนะคะ สามศูนย์แปดแปดนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะห้าดาบ ราชินีดาบ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้มีห้าดาบ ราชินีดาบก็เรียกว่าจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ วันนี้การงานอาจจะมีบ้างนะคะ บางคนโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะ เราต้องไม่ใจร้อนนะคะ ขอให้ถ้ามีอะไรก็ขอให้เราเงียบ ขอให้เรานิ่งนะคะ แต่นะคะ ถ้ามองดูนะคะ คนวันจันทร์ช่วงนี้มักจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือเรียกว่าไม่ค่อยจะยอมใครนั่นเองนะคะ ความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งนะคะ ฉันต้องชนะ ฉันต้องถูกต้องประเภทนั้นได้ด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็มีเข้ามามากมายนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ ราชินีเหรียญในส่วนของการเงินดีนะคะ ก็เรียกว่าจะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดี วันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซี มีโชคมีลาภได้นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์คนวันอังคาร คิงดาบ สองดาบ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญาบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการงานนะคะ รับผิดชอบดีนะคะ เรียกว่ามุ่งมั่น เข้มแข็ง แกร่งนะคะ อดทนนะคะ ถึกนะคะ อึดอดทนนะคะนะการงานของคนวันอังคารช่วงนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ คิงดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะ รับผิดชอบปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ เคลียร์ได้นะคะ เจ้าชายดาบนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้เราเครียดเครียด หรือว่าอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือไปเคลียร์ปัญหาให้กับบุตรหลานบริวารได้นะคะ แต่เราก็แก้ไขได้อยู่แล้วนะคะ บางคนเรียกว่าการเดินทางแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกัน หรือใครที่มีลูกน้องมีบริวารช่วงนี้นะคะ ต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรา บางคนลูกน้องออกกระทันหันก็ได้นะคะ ทำให้เราต้องมีเหตุต้องเปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Lover นะคะนะจะพูดจะคุยอะไรช่วงนี้ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ หรือว่าประเภท ด้านบริการนะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะหรือความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะประเภทด้านร้านอาหารนะคะเกช่างเกจิช่างไอเดียพวกนี้นะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์โดดเด่นนะคะการเงินเอาตัวรอดได้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะบางคนอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะหรือเรียกว่าเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะนะพวก The Lover นะคะเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักที่เพิ่งเจอเพิ่งเจอก็ได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สอง ศูนย์ หกนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก คนวันพุธ คนวันพุธเจ็ดเหรียญ ช่วงนี้คนวันพุธการเงินคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดนะคะเขาเรียกว่ารอบคอบนะคะจะใช้จะจ่ายอะไรคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสิบเหรียญนะคะการเงินเอาตัวรอดได้หรือว่าช่วงนี้มีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะการค้าการขายจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ The Death นะคะจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะการเงินได้มาก็ใช้ออกได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าใครได้เงินก้อนมานะคะหรือมีโชคมีลาภหรือจะได้จากทิศทางไหนก็แล้วแต่ต้องเอาไปทำบุญก่อนเลยนะคะนะให้ทำบุญเกี่ยวกับ มูลนิธินะคะหรือว่าโลงศพนะคะเกี่ยวข้องกับคนเป็นคนตายอะไรพวกนี้นะคะเรียกว่า เสริมดวงนะคะให้กับตัวเราช่วงนี้นะคะคนวันพุธมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพหรือว่าทำบุญลงศพนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune โชคดีคนวันพุธดวงดีนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ lucky นะคะเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะบางคนได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะช่วงนี้จบ นะคะกับอีกสิ่งหนึ่งก็เริ่มสิ่งที่ดีรออยู่นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์ สามศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์สามศูนย์นะคะ ต่อไป คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ ราชาถ้วย King of King of Cup นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเป็นหลักนะคะ จะช่วยเหลือเราได้นะคะ หกถ้วยนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆ สถานที่เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะ หรือมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆ เดิมๆ ที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวาร จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ อัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่า พร้อม นะคะ ที่จะลงมือทำนะคะ มีดวงเดินทางแบบอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำแข่งกับเวลาก็ได้นะคะ หรือการเดินทางที่ไม่ได้วางแผนก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่ หรือบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ปัญหาให้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนโสดนะคะจะพบคนถูกใจนะคะ บางคนแถมลูกติดให้หรือ อายุห่างกันหลายหลายปีได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากบุตรหลานบริวารนะคะ ถามบุตรหลานบริวารนะคะ แล้วเอามาเสี่ยงโชคได้ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชายไม้เท้า ช่วงนี้คนวันศุกร์ในเรื่องของการงานขยันนะคะ มีความเพียรพยายามกระตือรือร้น การงานยังมีความมั่นคงดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวหรือร้านเปิดร้านโชห่วยเล็กๆนะคะ หรือร้านอาหารตามสั่งนะคะ บางคนเปิดบ้านเป็นออฟฟิศอะไรพวกนี้นะคะ โดดเด่นนะคะนะการงานนะคะ บางคนน้องๆหนูๆบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ เรียกว่าขยันนั่นเองนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศ แต่มันอาจจะเป็นประเทศใกล้เคียง หรือว่าเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียมีเข้ามามากมายแปดไม้เท้างานเยอะช่วงนี้นะคะ มีโอกาสขยับขยายงาน หรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบ หรือบางคนเรียกว่าทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนมีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน พักผ่อนร่วมกัน โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์สี่เจ็ดแปด ศูนย์สี่เจ็ดแปด ต่อไป คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสองถ้วย สี่เหรียญ เจ็ดเหรียญแฮงแมนนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะการเงินนะคะละเอียดรอบคอบนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบตลอดนะคะหรือบางคนเรียกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองหาได้อยู่นะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะอยากจะประหยัดอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ยังไงถึงจะเก็บจะออมยังไงก็ยังมีการใช้จ่ายที่รออยู่เหมือนกันนะคะแฮงแมนเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินก็ได้นะคะหรือก็เรียกว่า โน่นพังซ่อมแซมปรับปรุงได้ด้วยสุขภาพช่วงนี้ของคนวันเสาร์ระวังเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังกระดูกสันหลังบางคนเกี่ยวข้องกับข้อเข่าหัวเข่านะคะลำไส้พวกนี้นะคะท้อง ท้องเสียท้องผูกหรือว่า โรคกรรมพันธุ์นะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะโชคลาภนะคะ อายุคนเสียชีวิตจะให้โชคหรือเสี่ยงกับคนพิการนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองสี่เจ็ดสองนะคะสองสี่เจ็ดสองนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ